สวัสดีครับ แล้วก็ขอขอบคุณ อี เอส บี ครับด้วยนะครับ ที่วันนี้ให้ผมมาแนะนำว่าผมทำธุรกิจอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ธุรกิจแฟรนไชส์อันหนึ่งนะครับ ให้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจประกันภัยนะครับ ว่าธุรกิจนี้ดียังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะนิยามสั้นๆว่าธุรกิจผมนะเหมือนอะไรบ้างนะครับ ธุรกิจประกันภัยนะครับ เหมือนร้านเช่า ดี วี ดี นะครับ กับ dropship นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าธุรกิจผมเหมือนร้านเช่า ดี วี ดี กับ dropship ยังไงนะครับ เหมือนร้านเช่า ดี วี ดี นะครับ เพราะว่าผมรับสมัครสมาชิกเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีของหรือสินค้าให้เลือกมากมายหลายอย่างมากนะครับ ธุรกิจประกันภัยนะครับ มีสินค้าหลากหลายนะครับ หรือว่ามีแบบให้เลือกหลากหลายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรบประกันภัย ประกันอุบัติเหตุนะครับ ประกันอัคคีภัยนะครับ ประกันการเดินทาง แล้วก็ต่างๆเยอะแยะมากมายที่ผมเขียนเข้าไปในเพจนี้ไม่หมดนะครับ เยอะแยะมากๆนะครับ แล้วสมัครสมาชิกได้อะไรบ้างนะครับ นอกจากสมาชิกเนี่ยนะครับ จะได้ลดราคาแล้วนะครับ เอาง่ายๆนะครับ แค่พรบเนี่ยก็ลดไป สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือมากกว่านี้นะครับ ส่วนประกันภาคสมัครใจนะครับ ลดตั้งแต่ ห้าถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อใช้เองก็ได้นะครับ แล้วก็สร้างรายได้ด้วยการขายได้ด้วยนะครับ ธุรกิจประกันนะครับ อย่างที่เราบอกไปแล้วว่าเหมือน dropship นะครับ เหมือน dropship ยังไงนะครับ อย่างแรกก็คือเราไม่ต้องสำรองสินค้านะครับ พี่ไม่ต้องซื้อประกันชั้นหนึ่งมาสำรองไว้เพื่อขายนะครับ ขั้นตอนง่ายๆเหมือนกันนะครับ เหมือน dropship ทั่วๆไปที่เราทำอยู่เลยก็คือ ลูกค้าซื้อนะครับ จ่ายตังมาให้เรานะครับ เราก็เป็นคนกลางแจ้งให้บริษัทนะครับ เก็บส่วนต่างไว้นะครับ แล้วก็โอนราคาส่งให้กับบริษัท ง่ายไหมครับ ธุรกิจแบบนี้ง่ายจริงๆนะครับ แล้วมันก็เป็นแบบนี้จริงๆด้วยนะครับ ธุรกิจทำไมต้องยากครับ ต่างกันแค่รู้หรือไม่รู้มากกว่านะครับ จริงไหมครับ เพื่อนๆว่าที่ไหนๆก็มีรถยนต์นะครับ ธุรกิจนี้จึงเหมาะที่สุดนะครับ เพราะว่าอะไรล่ะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีพรบที่เราบังคับ นะครับ ที่กฎหมายบังคับว่าจำเป็นรถทุกคันเนี่ยจำเป็นต้องต่อนะครับ แล้วเราก็ต้องขายด้วยนะครับ ก็คือไม่มีพรบต่อภาษีไม่ได้นะครับ โดนจับนะครับ ปรับแน่นอนนะครับ ถ้าใครเคยโดนมาแล้วนะครับ ค่าปรับเนี่ยแพงกว่าค่าสมาชิกตลอดชีพผมอีกนะครับ ลดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมลองคิดส่วนลดให้ดู เห็นบอกว่าลดลดกันดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าส่วนลดลดเท่าไหร่นะครับ สมมติวันนี้นะครับ เพื่อนๆเป็นสมาชิกแล้วนะครับ แล้วก็ต้องการทำพรบกับประกันปกตินะครับ เป็นประกันชั้นหนึ่งนะครับ ใช้เองที่บ้านเลย รถเก๋งนะ พรบหกร้อยสี่สิบห้านะครับ ประกันง่ายๆครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ รวมสองอันก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าๆนะครับ แต่วันนี้ผมให้ให้คุณจ่ายแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน เองนะครับ ลดไปเท่าไหร่ครับ นี่สำหรับสมาชิกนะครับ ลดไป สองพัน กว่าบาทนะครับ หรือ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ ตัวเลขเป๊ะๆเลยนะครับ ต่อปีนะครับ แล้วเอาส่วนลดนี้ไปให้ใครครับ เอาไปให้คนอื่นทำไมครับ เก็บไว้ใช้เอง หรือว่าเอาไปคนที่เรารักไปเลี้ยงข้าว พาพ่อกับแม่ไปกินข้าวข้างนอกดีกว่านะครับ เป็นสมาชิก สองร้อยห้าสิบ บาทตลอดชีพนะครับ แล้วผมอยากให้คุณมองว่ารถที่วิ่งผ่านหน้าคุณไปนะครับ สามารถให้เงินคุณนะครับ คันละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย นะครับ ดีไหมครับ อันนี้แค่ขายพรบอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่ากฎหมายบังคับให้รถที่วิ่งผ่านหน้าบ้านคุณซื้อทุกคันด้วยนะครับ อันนี้เป็นโอกาสทางธุรกิจของเราเลยนะครับ สมาชิกนะครับ พรบอย่างเดียวก็ลดนะครับ ใครมีรถลองคิดดูนะครับ สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับ มีรถบรรทุกรถที่โรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหกล้อสิบล้อนะครับ ค่าประกันแพงกว่านี้อีกครับ ไม่เชื่อลองเช็คดูนะครับ แล้วก็ผมว่าลดได้มากกว่านี้แน่นอนนะครับ สำหรับใครที่ยังกังวลอยู่ว่าข้อประโยชน์ก็เยอะดี ส่วนลดก็เยอะดีนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องทำไม่เป็นนะครับ มีอบรมนะครับ มีสอนให้ทุกอย่างนะครับ รีบมารับเงินส่วนลดแล้วก็ส่วนต่างของคุณไปนะครับ ไม่ต้องไปให้คนอื่นนะครับ เอาส่วนต่างตรงนี้พาคนที่รักไปทานข้าวนะครับ ไปเที่ยวข้างนอกไปมีความสุขด้วยกันนะครับ ไม่ต้องกลัวขายประกันนะครับ ขายประกันภัยเนี่ยไม่ต้องรักษายอดนะครับ ไม่ต้องสำรองสินค้านะครับ ไม่ต้องกลัวว่าทำไม่เป็นนะครับ แต่ว่าผมอยากให้ลองทำเดี๋ยวนี้นะครับ สามขั้นตอนง่ายๆนะครับ ในการเริ่มตัดสินใจเริ่มทำธุรกิจประกันของคุณนะครับ อย่างแรกนะครับ หยิบมือถือขึ้นมานะครับ และโทรหาโบหาหาผมนะครับ ที่เบอร์นี้นะครับ หรืออีเมลมาคุยกันนะครับ และข้อสามสำคัญที่สุดคือเชื่อมั่นอย่างเดียวว่าคุณทำได้นะครับ ไม่มีข้อแม้อื่นๆนะครับ เริ่มธุรกิจประกันภัยของคุณวันนี้นะครับ โทรหาผมนะครับ อีเมลมาก็ได้ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดตามเว็บนี้นะครับ ยินดีที่ได้แนะนำคลิปนี้ให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะครับ ขอบคุณมากนะครับ และหวังว่าจะได้เป็นผู้ร่วมธุรกิจกันนะครับ ขอบคุณครับ